ในโลกโซเชียลที่ทุกๆคนอาจจะได้เห็นภาพเจ้าอาวาสนะครับคลิปฉาวที่จังหวัดพิษณุโลกแล้วในขณะนี้ครับลาสิกขาแล้วนะครับโดยเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกตั้งคณะกรรมการตรวจสอบทรัพย์สินขณะที่ตำรวจกำลังรวบรวมหลักฐานหากมีความผิดต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย ที่สำนักงานเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกครับพระราชรัตนสุธีเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกนะครับพร้อมด้วยพระครูศรีสุธรรมาภากขออภัยครับสุธรรมมากรนะครับรองเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกพระประหลัดบุญเรืองสุทธศรีโรเลขาการรองเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกพร้อมด้วยนางสุปราณีคงสมพงษ์นักวิชาการศาสนาชำนาญการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดพิษณุโลกแถลงข่าวครับกรณีที่มีคลิปฉาวของเจ้าอาวาสวัดหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกซึ่งทางด้านพระราชรัตนสุธีเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกนะครับให้ข้อมูลว่าเจ้าอาวาสรูปดังกล่าวเป็นเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกจริงที่ได้รับการแต่งตั้ง ตามที่ปรากฏอยู่ในคลิปโดยในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับเจ้าอาวาสได้เดินทางมาขอลาสิกขาบทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมทั้งคณะสงฆ์ที่เกี่ยวข้องตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยพร้อมทั้งคณะสงฆ์ที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง ถ้าทำจริงก็ถือว่าผิดพระธรรมวินัยละครับถึงขั้นปาราชิกอันนี้ก็มีหลักฐานมัดแน่นละครับไม่สามารถกลับมาบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ได้อีกครั้งหนึ่งพร้อมทั้งจะตั้งคณะกรรมการตรวจสอบดูแลในฝั่งของทรัพย์สินภายในวัดอย่างเร่งด่วนส่วนเรื่องของการซื้อบริการทางเพศนั้นก็เป็นเรื่องส่วนบุคคลจะผิดกฎหมายหรือไม่นั้นให้เป็นไปในเรื่องของกฎหมายซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะสืบสวนและดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปละครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ทางตำรวจเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะแล้วทุกภาคส่วนตอนนี้ทุกส่วนที่เกี่ยวข้องต้องพูดอย่างนี้กว่าก็ได้มีการติดตามดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วทางด้านของเจ้าอาวาสวัดดังกล่าวเนี่ยนะคะก็ออกมารับผิดชอบด้วยการลาสิกขาบทไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณ
ครับ ครับก็คือในส่วนฝั่งแบ่งฝั่งก่อนนะครับหนึ่งคือความผิดทางด้านพระธรรมวินัยก็ลาสิกขาบทปาราชิกไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่อีกส่วนหนึ่งที่ต้องตามทางด้านของผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองพิษณุโลกได้ให้ข้อมูลนะครับว่าส่วนหนึ่งคือต้องตรวจสอบเรื่องของทรัพย์สินที่ได้มาว่าถูกต้องหรือไม่นะครับสองเรื่องของการซื้อบริการที่ว่าเป็นเรื่องส่วนบุคคลนั้นน่ะต่ำกว่าสิบแปดปีหรือไม่หรืออย่างไรต้องตามติดแล้วก็ถ้าเกิดมีมูลความผิดตามข้อกฎหมายก็คงต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปในกรณีนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ